ดินเร็วหัวใจแข็งแรง เดินไกลกระดูกแข็งแกร่ง เดินไกลป้องกันกระดูกพรุน กระดูกพรุน กระดูกจะพรุนหรือไม่พรุน อยู่ที่การเดินมากกว่ากินแคลเซียม และต้องให้เดินเยอะๆ ตั้งแต่เด็กๆสะสมความแข็งแรงของกระดูกเหมือนคนญี่ปุ่น มีเรื่องการเดินมาฝากกัน รับรองว่าถ้าอ่านจนจบจะได้ครบทั้งความรู้ และสุขภาพดีๆแบบเต็มที่แน่นอน นายแพทย์โยชิโนริ นางุโมะ ผู้อำนวยการใหญ่ของโรงพยาบาลสี่แห่งในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการศัลยกรรมตกแต่ง และรักษาโรคมะเร็งได้เขียนหนังสือซึ่งเป็นผลงานระดับเบสต์เซลเลอร์ในญี่ปุ่นมาหลายเล่ม และหนึ่งในนั้นมีบทหนึ่งที่ชื่อว่า มาชดเชยแคลเซียมด้วยการเดินกันเถอะ ซึ่งมีเนื้อหาน่าสนใจ และเหมาะกับผู้สูงวัย อยากขอหยิบยก มาเล่าสู่กันฟังดังต่อไปนี้นะคะ คุณหมอเล่าว่า นักบินอวกาศที่ใช้ชีวิตอยู่ในยานอวกาศเป็นเวลานาน ทั้งที่กินแคลเซียมเป็นปริมาณมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า แต่พอกลับถึงโลกก็ยังเป็นโรคกระดูกพรุน เพราะไม่ได้ออกกำลังกาย เนื่องจากอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงโลก เมื่อเป็นเช่นนั้นกระดูกจึงค่อยๆ อ่อนแอลง คุณหมอจึงแนะนำว่า ถ้าอยากทำให้กระดูกแข็งแรง ต้องเดินให้มากเป็นสองเท่าของคนทั่วไป เพราะแรงโน้มถ่วงจะทำให้กระดูกรับภาระหนัก แล้วปริมาณแคลเซียมในกระดูกก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเองได้ ตามธรรมชาติ ถ้าเป็นเช่นนั้น ทำไมจึงมีการพูดกันโดยทั่วไปว่า แคลเซียมจะลดน้อยลงตามอายุละ คุณหมออธิบายเพิ่มเติมต่อดังนี้ค่ะ แต่เดิม กระดูกเป็นเหมือนธนาคารซึ่งเก็บสะสมแคลเซียมเอาไว้ เมื่อแคลเซียมในเลือดลดลง ก็จะนำแคลเซียมจากกระดูกมาใช้แทน และเมื่อผู้สูงวัยมีการเดินที่ไม่เพียงพอ กระดูกก็จะค่อยๆเปราะบางลง ถึงแม้จะกินแคลเซียมมากเพียงใด ก็จะไม่มีผลช่วยอะไรมากนัก เพราะปัจจัยหลักที่สำคัญคือ ปริมาณการออกกำลังกาย ที่ผู้สูงวัยมีลดน้อยลง ถึงขนาดผู้สูงวัยบางรายในแต่ละวัน แทบไม่ได้มีการขยับตัวเลยนั่นเอง นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับปริมาณฮอร์โมนที่ลดลงอีกด้วย เพราะเดิมทีฮอร์โมนเพศไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงหรือฮอร์โมนเพศชาย ต่างก็มี เสริมสร้าง ทำให้กระดูกแข็งแรงและกล้ามเนื้อบึกบึน สำหรับผู้ชายนั้นถึงแม้จะใกล้วัย แปดสิบ ปี แต่ปริมาณฮอร์โมนเพศชายที่ผลิตออกมา ก็ไม่น้อยไปกว่าช่วงวัยรุ่น ในขณะที่ฮอร์โมนเพศหญิงจะเริ่มลดลง ตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี และจะหยุดผลิต เมื่อหมดประจำเดือนตอนอายุประมาณ ห้าสิบ ปี แน่นอนว่า หากไม่มีฮอร์โมนเพศก็จะไม่สามารถหล่อเลี้ยงร่างกายได้ ธรรมชาติจึงจำเป็นต้องผลิตฮอร์โมนทดแทนขึ้นมา ชื่อว่า แอนโดรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชาย ที่หลั่งออกมาจากต่อมหมวกไต เพื่อชดเชยฮอร์โมนเพศหญิงในส่วนที่ขาด แต่แอนโดรเจนก็ไม่ได้มีปริมาณมากเพียงพอ กระดูกจึงไม่สามารถรักษาแคลเซียมเอาไว้ได้ นอกจากนั้น พวกเราผู้สูงวัยยังมีแนวโน้มที่จะเดินน้อยลงเรื่อยๆ ตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น จึงยิ่งทำให้ขาดแคลเซียมมากขึ้นไปอีก ส่งผลทำให้มีอาการปวดหัวเข่าและสะโพก พอปวดแล้วก็จะยิ่งเดินน้อยลงเรื่อยๆ จนถึงขั้นต้องนั่งรถเข็น ซึ่งจะยิ่งเข้าสู่วงจรแย่ๆ ที่ทำให้เพื่อนๆยิ่งมีกระดูกอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ จนเกินแก้ไขค่ะ ในทางกลับกัน ต่อให้เป็นวัยหนุ่มสาว หากนั่งทำงานอยู่แต่หน้าคอมพิวเตอร์วันๆแทบไม่มีการขยับตัว แล้วจู่ๆวันหนึ่งก็ลุกขึ้นมาปีนเขา ใช้ขาอย่างหักโหมทันที ก็จะมีอาการปวดข้อปวดเข่า เพราะร่างกายไม่เคยชิน ดังนั้นเราจึงควรฝึกนิสัยรักการเดิน ให้เป็นกิจวัตรอย่างสม่ำเสมอ คุณหมอโยชิโนริ นามุโมะ มีอายุถึง หกสิบ ปีแล้ว แต่อายุกระดูกที่ตรวจวัดได้ ยังมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งอ่อนกว่าอายุจริงกว่า สามสิบ ปีนั่นเป็นเพราะคุณหมอรักการเดินเป็นชีวิตจิตใจมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งคุณหมอบอกว่าการเดินมากหรือน้อยในวัยเด็กสะสมมา จะมีผลอย่างยิ่งต่อระดับความรุนแรงของโรคกระดูกพรุน เมื่ออายุมากขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นพ่อแม่ที่โอลูกมาก ไม่ยอมให้ลูกได้เดินบ้าง เพราะกลัวเหนื่อยหรือลำบากควรจะรีบเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ เพราะคุณหมอบอกว่าพ่อแม่ชาวญี่ปุ่นจะฝึกให้ลูกเดินเยอะๆ ถ้าบ้านและโรงเรียนไม่ไกลจากกันมากนัก ก็จะใช้วิธีเดินไปกลับ แทนการนั่งรถไฟฟ้า หรือขึ้นรถไฟฟ้า ก็จะพยายามให้เด็กๆได้ยืนเพื่อฝึกกำลังขาและสะโพก เพราะการฝึกขาและสะโพกให้แข็งแรงตั้งแต่วัยเด็กจะเป็นตัวกำหนดความแข็งแรงของของกระดูกเขาไปตลอดชีวิตเลย ข้อมูลโดย วีรพลเจนพิทักษ์ชาติ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า